ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไร ลูกทำอะไรครับ จะเอาอะไรไม่ได้อย่างใจเรื่องอะไร ไม่ได้อย่างใจเรื่องอะไร ถึงทำอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างใจเรื่องอะไร เอาอะไร จะเอาอะไร จะไปไหน จะไปไหนจะเอาอะไร มาชวนไปเที่ยว จะชวนไปเที่ยว ไม่ไปได้ไหม ฮะไม่ไปได้ไหม กติกาจะชวนไปเที่ยว ถามว่าไม่ไปได้ไหม ดูทำได้ เอาไงดี เอาไงดีอ่ะ เขาจะนอนอ่ะทำไงล่ะ มันจะไป ให้ได้
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
ฮะ